สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มาทานข้าว อันนี้รอบสองนะคะ มาค่ะ มาดูบีทานข้าวกันค่ะはい、皆さん見て食べてくださいね。カキで食べます。皆さん、カキですよ、カキ。カキ。大好きのカキです。ここですね。はい。レモン入れます。レモンで入れて、と、わさびに入れて。で、食べます。いってきます。いただきます。ทำมาเลยค่ะ มาเพื่อนเพื่อนกินแบบดิบๆเลยค่ะ อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยอืม มา อันนี้แบบว่าเป็นแบบลวกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแบบลวกนะคะここはちょっと生、ここはちょっとあの用意してますね。ここอันนี้จะกินแบบดิบนะคะ อันนี้กินแบบลวกนะคะ ก็ บีบมะนาวค่ะ บีบมะนาว บีบมะนาว บีบมะนาวค่ะ นี่เลยค่ะ กินสดๆ อืออยากกินมากเลย อุ้ยตกตกตก อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆ นี่รู้อย่างนี้นะ จะหาน้ำจิ้มแซ่บๆมากินเลยเนี่ย อืมค่ะ อืม อืมมาค่ะทุกคน อืม มาค่ะทุกคน มาค่ะ อร่อยมากめっちゃうまい。みんなぜひ、ひなせ、かき食べに来てください。美味しいですよ。ぜひぜひ。うまい。うまいですよ。いただきます。うーん。幸せ。อร่อยมากๆ โอเค また会いましょう。ありがとう。ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย おいしい。うん。
止まらん。